สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ teacher อีกแล้วนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับค่าจำนวน แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันนั้น เราลองมาฝึกสมองกันก่อนนะคะ เด็กๆกำมือค่ะ แบมือค่ะ กำมือค่ะ แบมือค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเข้าเพลงกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ แบมือแล้วกำ แบมือแล้วกำ ตบให้ดังต่อแปะ อีกรอบหนึ่งนะคะ แบมือแล้วกำ แบมือแล้วกำ ตบให้ดังต่อแปะ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ ลองทำดูนะคะ แล้วก็เพิ่มจังหวะความเร็วขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ตัวเลขที่ teacher จะมาบอกเด็กๆนั้น นั่นก็คือเลขอะไรเด็กๆพอจะเดากันได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เลข 10 เลข 10 เด็กๆพูดตามนะคะ เลข 10 number 10 spell number 10 T E N 10 10 เก่งมากๆเลยค่ะ เลข 10 เราจะแทนจำนวนสิ่งของด้วยสิ่งของจำนวนกี่ชิ้นคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เลข 10 เราก็จะแทนจำนวนสิ่งของด้วยสิ่งของจำนวน 10 ชิ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองมานับไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเดี๋ยวเรามาร้องเพลง 1 ถึง 10 ไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
สวัสดีเด็กๆ มาเรามานับ1 ถึง 10ด้วยกันเถอะ พร้อมกันหรือยัง พร้อมนะ Let's go
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
จำให้ดี ไหนนับอีกทีสิ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
เริ่มคล่องแล้ว ไหนลองนับดูอีกที
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
ดีมากเลย มานับกันอีกรอบสิ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
เก่งมาก นับเลขกันเป็นแล้ว พร้อมกันหรือยัง พร้อมนะ Let's go!
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
จำให้ดี ไหนนับอีกทีสิ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
เริ่มคล่องแล้ว ไหนลองนับดูอีกที
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
ดีมากเลย มานับกันอีกรอบสิ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
เก่งมาก นับเลขกันเป็นแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังเพลงจำนวนตัวเลขแล้ว เด็กๆนับเลขกันเก่งหรือยังคะ เด็กๆต้องหมั่นฝึกฝนบ่อยๆนะคะ เรียนรู้ไปกับเพลงเด็กๆอาจจะจำได้ง่ายขึ้นค่ะ ต่อไปหลังจากที่เราฟังเพลงกันไปแล้ว เด็กๆมาดูวิธีการเขียนเลข 10 กันนะคะ เลข 10 มีเลขอะไรกับเลขอะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ มีเลข 1 กับเลข 0 นั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเขียนกันเลยค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ การเขียนเลข 10 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ถ้าง่ายแบบนี้เด็กๆต้องพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆนะคะ เตรียมหนังสือแบบฝึกหัดหนูน้อยคนเก่งขึ้นมานะคะ และเตรียมดินสอมาด้วยนะคะ และเปิดไปพร้อมๆกันที่หน้าที่ 31 ค่ะ มีเลข 3 กับเลข 1 ค่ะเด็กๆ เปิดเลยค่ะ เรามาอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันนะคะ หนูๆคนเก่ง นับจำนวนรูปภาพ และโยงเส้น ไปหาตัวเลขที่เท่ากับจำนวนรูปภาพให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามานับรูปภาพกันนะคะ เวลานับแล้วจะไม่ให้งงให้เด็กๆนับไปแล้วก็ขีดไปด้วยนะคะ 1 2 3 4 5 6 และ 7 เด็กๆคะเลข 7 อยู่ตรงไหนคะ อันนี้ใช่เลข 7 ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ใช่เลข 7 ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆก็โยงเส้นไปหาเลข 7 เลยค่ะ ต่อไป ข้อที่ 2 เรามานับดินสอกันนะคะว่ามีกี่แท่ง 1 2 3 4 เด็กๆ อันนี้ใช่เลข 4 ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะต่อไปอันนี้ใช่เลข 4 ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆก็โยงเส้นมาหาเลข 4 เลยค่ะ เก่งมากๆค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นับเทียนเลยค่ะ 1 2 3 4 5 และ 6 เด็กๆเลข 6 หัวอยู่ข้างบนหรือข้างล่างจำได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เลข 6 หัวอยู่ข้างล่างนะคะ ดังนั้นอันนี้ใช่เลข 6 ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือเลข 9 อันนี้ใช่เลข 6 ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆโยงเส้นเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 เรามานับดาวกันนะคะว่ามีกี่ดวง 1 2 3 4 และ 5 เด็กๆเลข 5 คุณแม่ท้องป่องอยู่ไหนคะ อันนี้ใช่เลข 5 ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ เป็นเลข 8 นะคะ อันนี้ใช่เลข 5 ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆโยงเส้นเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ข้าวโพด เด็กๆนับข้าวโพดนะคะ พร้อมกันเลย 1 2 เด็กๆเลข 2 เป็ดลอยน้ำอยู่ตรงไหนคะ อันนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นเลข 5 นะคะ อันนี้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆโยงเส้นข้าวโพดมาหาเลข 2 เลยค่ะ ต่อไปไปที่ข้อที่ 6 ค่ะ รถมีทั้งหมดกี่คันนับเลยค่ะ 1 2 และ 3 เด็กๆเลข 3 นกบินอยู่ตรงไหนคะ อันนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือเลข 4 อันนี้ใช่เลข 3 ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลย เด็กๆโยงเส้นเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 พระอาทิตย์มีกี่ดวงคะ ใช่แล้วค่ะ 1 ดวง ดังนั้นเลข 1 เสาธงคือตัวไหนคะ เด็กๆดูนะคะ ตัวนี้ใช่เลข 1 เสาธงไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เป็นเลข 3 นกบิน อันนี้ใช่เลข 1 เสาธงไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆโยงเส้นเลยค่ะ และมาถึงข้อสุดท้ายเด็กๆเคยเห็นไหมคะ อันนี้เรียกว่าว่าวนะคะเด็กๆ ลองนับสิคะว่ามีว่าวทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 เลข 8 แว่นตาอยู่ไหนคะ อันนี้ใช่เลข 8 ไหมคะ ไม่ใช่ อันนี้ใช่เลข 8 ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆโยงเส้นเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ แบบฝึกหัดเด็กๆทำกันได้ไหมคะ ทำแล้วอย่าลืมทบทวนด้วยนะคะ ในสิ่งที่เรียนไป สำหรับวันนี้นะคะ teacher ต้องลาเด็กๆไปก่อนนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็หมดเวลาลงแล้ว teacher ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ